ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนนัยมีชัยนะครับ เลขที่ สิบสอง นะครับ ห้อง ห้าทับเจ็ด นะครับ เอ่อ วันนี้จะมาเสนอนำเสนอเรื่อง present เกี่ยวกับ การ์ตูนนะครับ ที่วาดเอง งานนี้นะครับนำเสนอให้ครู Wiwat Sriveerachai นะครับ การนำเสนอผลงานชิ้นนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาทัศนศิลป์สองนะครับ ศิลปะม ห้า ฮะ เรื่องการ์ตูนที่ผมวาดนะครับ เป็นเรื่องหน้ากากเสือนะครับ หน้ากากเสือเนี่ย ถูกเอามาฉายในไทยครั้งแรกนะครับ ตอนพศสองห้าหนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่บทแรกเลยนะฮะ หน้ากากเสือคนนี้พูดว่า คนที่จะล้มคว่ำน่ะ คงเป็นแกมากกว่าหรอมั้ง ต่อมาบทที่สองนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งนะครับ ผมหยิก เขาชื่อบอยนะครับ เขาบอกว่าอยาก และในตอนนั้นนะครับ เขาก็ได้พบกับหน้ากากเสือที่เขาชื่นชมนะครับ หลงไหลมากนะฮะ เขาบอกว่าโคตรจ้าบ ต่อมานะครับ เขาได้ บอกว่าสุดขนาดที่โตขึ้นไปเขาอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับ และบูน้องชายของเขานะครับ ผู้ร่วมอุดมการณ์นะฮะ ต่อมาครับ เขาได้ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพื่อจะเสพเนื้อหาที่ไม่มีการแปลไทยเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นวิดีโอมวยปั้มนะฮะ บทต่อมานะครับ เขาบอกว่า รวมไปถึงการแต่งเพลงนะครับ เพลงแรกของชีวิตของเขานะครับ หน้ากากเสือฮะ ข้อคิดที่ได้จากการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ คือผมคิดว่าการที่เราจะ ทำอะไรแล้วให้ทำให้สุดเนี่ย เราไม่ต้องกลัวครับว่าเรา มันจะไปถึงที่เราฝันไว้ไหม แต่ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำให้สุดแล้ว มีความตั้งใจแล้ว แต่ละคนต้องเห็นความพยายามแล้วครับ และการทำหนังสือการ์ตูนนะครับ ให้ทัศนศิลป์ด้านศิลปะด้านใดนะครับ ในในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ เอ่อ สามารถมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ อาจเอาอาจจะเอาไป สร้างงานผลผลงานผลงานศิลปะต่อไปได้ครับ อาจจะเอาความพยายามของ ในแต่ละหน้านะครับ ไปปรับปรุงแล้วก็อาจจะทำได้ดีกว่านี้ฮะ ครับขอบคุณครับ